อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม9นะครับ เดี๋ยวจะมาเดินซื้อขนมกินนิดหน่อย โอ้ของกิน ปอเปี๊ยะสด นี่ อาหารเหนือก็มี อาหารเหนือ ร้านน้ำนะครับ โอ้หมูเด้ง ชิ้นละ10โอ้ตรงนี้ก็น่ากินเนาะ ชิ้นละ60ร้านชา อุ๊ ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูนครปฐม ข้าวขาหมูนครปฐม70 บาทนะครับมีบรรยากาศ ใน บริเวณ ร้านค้าของกินต่างๆนานา ร้านขนมหวาน นี่เป็นยำ อ๋อไส้กรอก โอ้ ลอดช่อง นี่ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอะไรมีลอดช่องวัดเจดด้วย และนี่เป็นของทอดนะครับเต้าหู้ทอด ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบ ของกินอ๋ออาหารเหนือเยอะไส้อั่วเชียงใหม่นี่เยอะมากเลยนี่น้ำพริก ขีดละ50 60ด้านนี้เป็นหมูทอดนะครับ โอ้ หมูทอดไก่ทอด เยอะมาก ของทอด เราเอาไปดูด้านหน้าด้านหน้าเป็น น้ำปั่นนะครับ ก็คือ ร้านที่เรามาซื้อกินบ่อยๆนั่นเอง คือเขาจะมีมาเขาจะมีเรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้คือแบบ เหมือนแบบครั้งที่แล้วที่ถามเขาอะเขาบอกว่าจะมีตลอดไปเรื่อยๆคือไม่มีกำหนด ว่าจะแบบ ขายถึงวันไหนเนาะแต่ว่าชื่องานก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนประมาณว่า10 วันนี้อาจจะเป็นชื่องานนี้10 วันหน้าอาจจะเป็นชื่องานใหม่แต่ว่าก็คือจะเป็นแบบคนค่ะเขาก็จะมีร้านขายของอยู่ตลอดก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆบางทีร้านนี้อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้สลับไปสลับมาเนาะแล้วแต่ว่างานไหนเขาได้ที่ล็อกตรงไหน อาจจะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาหรือว่าสินค้าร้านเดิมอยู่อะไรเงี้ยแล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวพาแบบเดินดู ขนมไทย ในลูกชิ้น โอ้ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทโอ้เยอะมาก อันนี้มีน้ำลำไยสดด้วย น่ากินจ้ะไป เดี๋ยวขอเดินดูด้านนี้เดินด้านนี้ มาดู โอ้เนี่ย ของกินเยอะแยะลูกชิ้น อันนี้เป็นปลาจับหลักนะครับ โหระพากะเพรา อ๋อนี่ปูอาด อ๋อบริการน้ำดื่มนะครับ จุดบริการน้ำ อันนี้เป็นแบบร้านมีคลุกนะครับลูกชิ้นทำเองนี่ลูกชิ้นถ้วยละ60ถุงละ100นี่เลยนะครับ มีคลุกเจ้าดังฝั่งธน มีคลุก25 บาท อ๋ออันนี้เป็นแบบจุดบริการน้ำดื่มอันนี้กับข้าว อ๋อเป็นแกง คั่วหอยขม อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ ขนมหวาน พาเดินดูหน่อยๆนะ หมูปิ้งนะฮะ โอ้ ลูกชิ้นขายเยอะเหมือนกันเนาะ มีน้ำลำไย40 บาท ขนมจีน แล้วนี่ก็มีขนมหวานอ๋อ นี่ลูกชิ้น นี่คือบรรยากาศภายในงานนะครับ อยู่ที่ชั้นใต้ดินเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ครัวภูเก็ตก็มากับข้าวมีร้านขายกับข้าวหมูทอดหมูย่างอะไรแบบเยอะแยะมากมายทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของทอด ชิ้นละ10 บาท ร้านยำ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน ให้ดูคร่าวๆนะครับคือถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาที่เซ็นทรัลพระราม 9ได้นะครับ